รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
นครนายกสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกจัดพิธีเปิดโครงการนักเรียนรุ่นใหม่ใส่หมวกกันน็อกสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกร่วมกับบริษัทมิตรยนต์อินเตอร์กรุ๊ปจำกัดจัดโครงการนักเรียนรุ่นใหม่ใส่หมวกกันน็อกเพื่ออบรมเสริมทักษะในการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยและปลูกจิตสำนึกการใส่หมวกกันน็อกและหมวกนิรภัยให้แก่นักเรียนและนักศึกษาอาชีวะในวิทยาลัยเทคนิคนครนายกเมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคนครนายก อำเภอเมือง นครนายก จังหวัดนครนายก นายชานนท์ วสิกสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้เป็นประธานเปิดโครงการนักเรียนรุ่นใหม่ใส่หมวกกันน็อกพร้อมมอบหมวกกันน็อกและใบประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานที่ได้ให้การสนับสนุนโครงการโดยมีดอกเตอร์สุกัญญาสุขสถานผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครนายกกล่าวต้อนรับนางสาวเยาวมาศเทียนทองขนส่งจังหวัดนครนายกกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ทั้งนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกร่วมกับบริษัทมิตรยนต์อินเตอร์กรุ๊ปจำกัดได้ตระหนักและให้ความสำคัญในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเนื่องจากปัญหาการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนส่วนใหญ่เกิดจากการใช้รถจักรยานยนต์ซึ่งมีสถิติสูงที่สุดในประเทศไทยได้สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมากสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายกได้เล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นและประโยชน์ของการเสริมความรู้ความเข้าใจด้านการจราจรมารยาทและกฎจราจรในการขับขี่รถ การขับรถอย่างปลอดภัยและการเสริมสร้างจิตสำนึกในการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดจากการใช้รถใช้ถนนของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รวมทั้งเพื่อเพิ่มและพัฒนาศักยภาพของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งจะผลผลให้อัตราการเกิดอุบัติเหตุลดลงโครงการนักเรียนรุ่นใหม่ใส่หมวกกันน็อกเป็นโครงการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนในการร่วมมือกันระหว่าง และส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและระดับอาชีวศึกษาทั้งรวมกันสร้างประโยชน์ให้แก่ภาพสังคมโดยความร่วมมือกับบริษัทมิตรยนต์อินเตอร์กรุ๊ปจำกัดได้จัดอบรมเพื่อเสริมสร้างทักษะและการขับขี่รถจักรยานยนต์ให้แก่นักศึกษาในวิทยาลัยเทคนิคนครนายกซึ่งนักศึกษาทุกคนจะได้รับความรู้ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะเรื่องการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกต้องและการปฏิบัติตามกฎจราจรและที่สำคัญคือการสร้างความตระหนักให้เยาวชนสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยโดยบริษัทมิตรยนต์อินเตอร์กรุ๊ปจำกัดได้มอบหมวกกันน็อกจำนวน สองร้อย ใบให้แก่ผู้เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้อีกด้วย
Preview.